อ่านะครับคราวนี้ราศีมีนกันบ้างนะครับว่าราศีมีนในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับดูซิว่าปีนี้ราศีมีนของเราจะเบิกบานแจ่มใสกันบ้างไหมนะครับ อ่านะครับราศีมีนปีนี้เรียกว่าต้นร้ายปลายดีก็แล้วกันนะครับตอนต้นปีก็มีปัญหาเยอะนะครับหาทางแก้ไม่ออกนะครับกว่าจะไปได้ดีก็ช่วงปลายปีก็ต้องอดทนหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีวิธีแก้ปัญหานะครับชาวราศีมีนเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของงานในดวงบอกว่าอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานยังย้ายไม่ได้ครับเพราะว่าหนึ่งคุณไม่ได้หางานสองคุณเองก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับทางที่ดีนะครับในช่วงปีนี้ของชาวราศีมีนก็คือนะครับ ที่คุณไม่อยากย้ายงานเนี่ยต้องบอกสาเหตุก่อนที่คุณต้องการย้ายงานเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มีความก้าวหน้าไม่มีความคืบหน้าบางคนเนี่ยไม่มีพละเอ่อไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจในการสั่งงาน นะครับเรื่องงานเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนถูกมัดมือมัดแขนทำอะไรไม่ได้ไม่อิสระนะครับก็เลยอึดอัดนะครับแต่ว่าไปไหนก็ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับเมื่อคุณว่างๆเมื่อคุณไม่รู้จะทำอะไรไปเรียนไปอบรมเพิ่มรอจังหวะโอกาสที่ดีนะครับจะเป็นงานอดิเรกหรือว่าจะไปเรียนอะไรที่เป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับงานหรืองานอดิเรกก็ตามแต่มันต้องสอดคล้องกับงานนะครับ พอถึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะไปเรียนรู้ก็คือไปเรียนเรื่องของการลงทุนนะครับอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์เรื่องของหุ้นนะครับเรียนรู้ไว้เถอะนะครับช่วงปลายปีจะส่งผลดีสำหรับคุณนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วก็นะครับระวังหนี้สินมากๆเลยนะครับช่วงต้นปีจนถึงกลางปีนี่เรียกว่าลูกค้าอาจจะน้อย มีโอกาสที่จะเกิดหนี้สินด้วยเพราะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นสิ่งที่วิ่งเข้ามาให้คุณ จับให้แน่นๆเลยนะครับวางแผนให้ดีนะครับแล้วทำทำดีบริการลูกค้าให้เต็มที่ในช่วงต้นปีจนถึงกลางปีนะครับมันหาความรู้พัฒนาศักยภาพตัวเองให้มากขึ้นพัฒนาสินค้าและการบริการของตัวเองให้มากขึ้น แล้วช่วงตั้งแต่เดือนกันยาไป คุณจะมีลูกค้าไหลมาเทมาคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะครับคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินการเงินของคุณระวังมากๆครับคำว่าหนี้สินคำว่าเจ๊งจะเกิดขึ้นในต้นปีเลยนะครับเพราะนั้นไม่จำเป็นอย่าให้ใครยืมอย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใครจะลงทุนอะไรขอให้รอบคอบที่สุดในโลกนะครับแล้ว ทำอะไรก็ตามนะครับอย่าเปลี่ยนแปลงลักษณะงานทำงานอะไรก็ทำงานนั้นแบบเจาะลึกแบบหาความรู้แบบให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้น แล้วปลายปีประมาณกันยาไปการเงินของคุณค่อยจะดีขึ้นและดีมากๆ หุ้นหรือการลงทุนอะไรที่คุณติดขัด ติดชะงักอยู่ช่วงปลายปีครับคุณค่อยจะขายได้คุณค่อยจะได้กำไรบางคนอาจจะขายที่ขายบ้านบางคนได้เงินก้อนใหญ่ก็ตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปครับ เอาละครับถ้าเป็นเรื่องของ ความรักครอบครัวนะครับความรักจะยืดเยื้อคลาคสังและเกิดปัญหานะครับอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไปก็ไปไม่ได้นะครับ ออยู่ก็ไม่มีความสุขคาราคาซังอึดอัดใจนะครับการคิดดีทำดีการพูดดีเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารไม่ว่าเป็นการพูดการแววตาท่าทางที่ดีที่เป็นมิตรจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นแต่ถ้าอยากให้ดีมากกว่านั้นการไปวัดปฏิบัติธรรมนะครับการมีสตินะครับจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด แล้วประมาณแล้วยังไงก็ตามสำหรับปีนี้นะครับสำหรับชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะเลิกมีโอกาสจะอยู่คนเดียว มีโอกาสจะอยู่แบบสันโดษนะครับถ้าใครชอบสันโดษอยู่แล้วก็โอเคถ้าใครไม่ชอบสันโดษรีบไปวัดไปปฏิบัติธรรมนะครับและ ระวังคำพูด เหตุการณ์อาจจะชะลอตัวเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพปีนี้ชาวราศีมีนเองอาจจะเหนื่อยเฉื่อยเหมือนไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับเหมือนคนเจ็บป่วยไม่สบายแต่จริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากสาเหตุอะไรที่ร้ายแรงนะครับชาวราศีมีนอาจจะเป็นเรื่องของการ ป่วยแบบเรื้อรังอย่างเช่นไมเกรนปวด ในเรื่องของพวกลำไส้นะครับท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อรวมถึงปัญหาสายตาก็ไปหาหมอไปตรวจสอบไปรักษาแต่เนิ่นๆนะครับ ก็จะส่งผลดีเอาละครับข้อแนะนำสำหรับชาวราศีมีนในปีนี้ก็คือการเรียนการหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนจากคนจากมหาลัยจากการอบรมพัฒนาต่างๆคุณควรไปรวมถึงการไปวัดปฏิบัติธรรมสิ่งเหล่านี้เมื่อคุณทำทุกอย่างเต็มที่แล้วมันจะต้องส่งผลดีให้คุณแน่นอนครับ